เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับพี่น้องนะครับ วันนี้บาวาที่มาเปิดราคากลางทงหน้าครับพี่น้องนะครับโมเมนนาคอครับพี่น้องวันนี้อยู่กลางทงกลางป่าเลยครับพี่น้องนะครับวันนี้ทงหน้าบรรยากาศร่มเย็นสบายครับพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้ก็คุณแม่เพิ่นว่ามีงัวสามตัวนะครับอยากเปิดราคา นะครับ พ่อได้เงินไปใส่หนี้ธกสนะครับ ก็เลยว่ามาให้ได้บาวาที่นะครับผมบ่อยู่ไกลกันมื้อนี้ช่วงปีใหม่ครับสำหรับผู้อยู่ ใกล้แถวนี้เด้อครับพี่น้องนะครับขันกลับบ้านปีใหม่อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับหาคอกงัวที่เบิ่งราคาบ่ทันได้ได้นะครับมื้อนี้ก็ถือเป็นอีกคอกหนึงนะครับผมกลางทงกลางป่าเดี๋ยวพูดคุยกับคุณแม่หน่อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่ยังก่อนครับ
คุณแม่สมัยค่ะ
อ่าคุณแม่สมัยอยู่บ้านไหนแม่
บ้านดอนเรือค่ะ
บ้านดอนเรือนะครับอ่าตำบล
หมู่หนึ่งค่ะ
อ่าตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีสามโตครับพี่น้องนะครับอ่าสำหรับคู่นี้ก็เป็นแม่ลูกนะครับอ่าเป็นคู่แม่ลูกซื้อสองได้สามครับพี่น้องแม่ก็ติดทองแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่แรกซะก่อนตัวนี้เป็นแม่สาวเนาะแม่เนาะ
แมน
อ่าตัวนี้เป็นแม่สาวครับพี่น้อง นะครับเป็นสามแม่ลูกเด้อพี่น้องอันนี้คือสามแม่ลูกนะครับแม่สาวอ่าลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ไอเคสามหนึ่ง
อ่าเป็น เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ
แมน
นะครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเป็นพ่ออเมริกันบรามันนะครับแม่เพิ่นเป็นกัดนะครับผสมอเมริกันบรามัน เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เห็นว่าเป็นสัตว์แล้วบ่แม่
ฮะ
ติดสัตว์ได้รอบแล้วก็
ติด สองรอบ
อ่าเป็นสัตว์มาสองรอบแล้วครับพี่น้องนะครับเอาสำหรับผู้อยากได้แม่สาวเอาไปผสมเอาเด้อครับพี่น้องนะครับตัวนี้อ่าเป็น อ่า แบงกัดครับพี่น้องนะครับก็คือเป็นงัวกัดนะครับเลือดผสมอเมริกันบรามันเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง เป็นงัวแม่สาวสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวก นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกเป็นสัตว์มาแล้วสองรอบนะครับคุณแม่เพิ่นบ่ทันได้ผสม นะครับเปิดร้านได้ครับคุณแม่แม่นี่
สี่สิบห้า
เปิดไว้สี่หมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้องนะครับสี่หมื่นห้าพันงัวคุณแม่สมัยนะครับน้อง อันนี้เป็นพี่สาวครับพี่น้องนะครับอันตัวนี้เป็นพี่สาวอันนั้นน้องไส้นะครับอันตัวพุ่นก็เป็นแม่เพิ่นนะครับเอามาเบิ่งคู่แม่ลูกครับแม่บาที่นี่ แม่ลูกนะครับลูกตัวที่ไหนล่ะครับหายลูกมาจากตัวแล้วแม่นี่
สาม
อ่าให้ลูกมาแล้วสามตัวเนาะ
สามตัวแมนสาม
อ่าสามตัวในท้องเป็นตัวที่สี่เนาะ
ตัวตัวสามอยู่ในท้องนั่นละนี่สองตัว
เอาตัวสามอยู่ในท้องนะครับอันนี้พี่สาวตัวที่แรกอันนี้น้องไส้ตัวที่สองนะครับ
แมน นี่หกแปด
อัน อันนี้ลูกไส้ เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องนะครับอ่าเป็น อ่าลูกผสมนะครับผมจักเดือนเหรอแม่ลูกไส้
มันก็จะได้สี่เหรียญ
สี่เดือนนะครับตัวนี้สี่เดือน นะครับบ่ได้ท่านเฮ็ดเขาเนาะ
บ่
อ่าบ่ได้ขุดเขานะครับอันนี้ลูกไส้อันนี้แม่เพิ่นนะครับอยู่ร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับแม่เพิ่น นะครับผสมพอได้ไหมครับแม่
ผสมหกแปด
เค เอฟ หกแปดนะครับเดี๋ยวจักเดือนแล้วครับ
ได้สี่เดือน
ผสมได้สี่เดือนเลยครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูกผู้นี่เปิดร้านไปไหนครับ
เปิดหกสิบสอง
เปิดหกหมื่นกับอีกสองพันครับพี่น้องหกหมื่นกับอีกสองพันคู่แม่ลูกนะครับซื้อสองได้สามประกันท้องเนาะแม่นี่
แมนประกัน
อ่าสี่เดือนใบหลอดครบนะครับพี่น้องนะครับท้องกับเจ้า
แมน
เค เอฟ หกแปดนะครับหรือมักแม่
เอ้า หกแปดคือ สติงเล่
อ๋อผสมสติงเล่ป่ะแม่
แมน
อ่าผสมสติงเล่นะครับลูกไส้เป็นลูก เค เอฟ หกแปดเนาะ
แมน
อ่า
เออแมนอันนั้นสติงเล่
แม่ผสมเค เอฟ เอ่อแม่นะครับผสมสติงเล่สองศูนย์หนึ่ง ของกามปูฟาร์มนะครับผม
แมน
นะครับลูกไส้เป็นลูก เค เอฟ หกแปด อ่าตัวแม่สาวนี่เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเป็นสัตว์แล้วสองรอบนะครับแม่สาวเปิดไว้ สี่หมื่นห้านะครับแม่ลูกเปิดไว้หกหมื่นกับอีกสองพันซื้อสองได้สามนะครับรับประกันห้องนะครับกลางทงกลางครับเปิดหน้าคอกนะครับเปิดกลางทงของแท้ครับพี่น้องราคานะครับถือว่าพ่อเอาไปเลี้ยงนะสำหรับผู้ ซื้อไปแล้วได้งัวสามตัวนะครับนะครับในท้องก็มีติดท้องนะครับหรือมักแม่สาวเอาไปผสมเอาไป เลือกพอใส่เอาครับพี่น้องผู้มักงัวสายสีดำจังสี่นะครับเบอร์โทรคุณแม่เบอร์ได้ก่อนคุณแม่
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
ห้าหกหกเจ็ด
ห้าหกหกเจ็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกศูนย์ ศูนย์หกห้าศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
ห้าหกหกเจ็ด
ห้าหกหกเจ็ดนะครับผมคุณแม่ชื่อว่า
สมัย
แม่สมัยนะครับบ้านดอนเลือตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัด
ร้อย
ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆกับมาเบิ่งเอานะครับราคาก็ยังต่อรองกันได้นะครับเพิ่นห้องไว้เพื่อต่อนะครับยังมาต่อรองเพิ่นเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับจังใด นะครับคลิปหน้าไปเปิดอยู่ไสก็ฝากไว้เด้อพี่น้องขั้นบกไก่กับผมพ่อไปให้ได้กับมาซอยเหลือกันนะครับมื้อนี้เพื่อนเพิ่นว่าเพิ่น อยากเปิดราคาให้พี่น้องพ่อแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับก็ มาอยู่กลางทงนะครับบ่ไกลนะครับช่วงปีใหม่บ่มีหมองคอกได้ไปเบิ่งกับฝากไว้คอกคุณแม่สมัยด้วยครับพี่น้องนะครับจากลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
นะพี่ฮัน